นี่เป็นบรรยากาศ น้ำท่วม นะอันนี้เป็นช่องลิฟต์ ที่พ่อครูใช้ขึ้นชั้น 4 นี่เข้าเป็นบรรยากาศ เงิน00อ้าว ไปดูรอบๆป่าไปไหน กับหงปัวตอนนี้เขา ทำความสะอาดกันบ่ อ๋อจะแวะไปดูไม่เข้าไปหรอกเดี๋ยวติดโควิด <laughs> เดี๋ยววันนี้เขามี คัดหงปัวกันเนาะชั้น2กะ โอ้ พวกเก้าอี้ ม้านั่งลอยฟ่องต้องเอา เชือกผูกไว้ <laughs> โอ้ยทิวธง88 ปี นะไปดูสิงสิ โอ้ยน้องสิงเมื่อวานนี้จมน้ำ วันนี้น้ำลดลงไปหน่อยนึงอาสนะสงฆ์ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะพ้นนะโอ้ สิง3ตัวนี้ โรงครัว โอ้ยเกือบติดเพดาน เมื่อวานนี้คงจะหัวถึงเพดานพอดี แต่วันนี้น้ำลดละพอไปได้ สบายๆนี่เป็นหม่องผลไม้ของเจ๊เข่งโอ้โหดูของลอยฟ่องเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยสิ ของลอยฟ่องโอ้ยตอนนี้น้ำมันแรง มันทำให้เราบังคับเรือได้ยากเหมือนกัน ดูสิแอบสำรวจ ของเจ๊เข่ง โอ้โหลอยฟ่องเลย <laughs> โอ้โหมองเก็บผลไม้ของบ้านราชเรา ลอยฟ่องเลยนะโอ้โห ไปดีกว่า เอาไปทวนกระแสน้ำหน่อย อึ๊บ เฮือนหยังกิน ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เคยเป็นจุดล้างจาน ตอนนี้ก็จมบาดาลไปเรียบร้อย <laughs> จุดล้างจาน ตรงนี้เรือเอื้อนขาน ที่ล้างภาชนะ ห้องการเงินโอ้โห นะถ้าเก็บเงินไว้ที่สงสัยจะ <laughs> เปียกจม มีตู้เซฟก็คงจะเปียกเอาออกไปหมดโอ้รูปในหลวง เหลือครึ่งหนึ่ง เหลือเอื้อนขานโอ้โหลอยน้ำแล้วตอนนี้ เอาเกือบชนพัดลมเลยเอา <laughs> เข้าไปดูหน่อย โอ้ โรงครัวนั่นเนี่ย ธรรมดาพ่อครูจะพาเดินตอนบ่ายๆ ตอนนี้ต้องพายเรือ โอ้เตา จมบาดาลหมดเตา ปั้นมาใหม่ๆนะเดี๋ยวคงมาช่วยกัน Big Cleaning Day นี่เป็น ห้องเก็บของ เสร็จหมดดีที่ปีนี้เราย้ายของทันนะ นี่เป็นที่ หุงข้าว ตำแหน่งหุงข้าว โอ้มี ที่กรองน้ำตอนนี้ไม่รู้จะกรองยังไงละ <laughs> เดี๋ยวเราไปแวะ ป้ายนี้ปกติอยู่บนหัวเรา <laughs> ตอนนี้ ป้ายมาเกือบติดหัวเราเลยนะเนี่ยเฉียดฉิว ต้องหลบหน่อย เรือเอื้อนขาน โอ้โหจมบาดาล นานๆที3 ปีน้ำท่วมที <laughs> เรามายึดถืออะไรไว้ไม่ได้เลยนะข้าวของ โอ้ดู หลวงพ่อ <laughs> ตรงนี้อยู่บนโขดหินนะหลวงพ่อองค์นี้ ตอนนี้ มีไข่ หอยเชอรี่ติด <laughs> ตรงนี้เป็นที่เก็บฟืน ตอนนี้ฟืนก็ลอยไปเรียบร้อย โอ้ยเรือจมบาดาล บ้านอย่างน้อยก็ชั้น2ไม่เหลือรอดสักบ้านเลยมั้งเนี่ย ไม่เหลือรอดเลย อันนี้ปกติเป็น เรือนเรือเอ้ยไม่ใช่เรือเรือน คือเอาเรือมาทำเป็นเรือนนะ ตอนนี้ กลายเป็นเรือเรือนไปแล้วคือเรือจมน้ำ เรียบร้อย อันนี้เป็นเตฟ้าไทยปีนี้ท่านไม่ไปพักที่อื่นเลย พักอยู่ที่ เฮือนโซเล ซึ่ง ธรรมดาเนี่ย ตรงนี้เป็นชั้น2ชั้น3ของโซเล ตอนนี้ไม่รู้อยู่ป่าพันเตโอ้โหหงทองเรา กลายเป็นที่เกาะของหอยเชอรี่ไปแล้ว <laughs> นั่นหงทองอีกตัวหนึ่งตัวนั้นไม่จมแฮะ เดี๋ยวเราอ้อมไปดูเรือรามจักรกันหน่อยเนาะ โอ้หลังคา หม่องเติมน้ำ หมดกระเบื้องโดน คลื่นจากน้ำพัดไปหมดเลย <laughs> กระเบื้อง นี่เฮือน ฟันเซียว ตรงนี้เป็นหม่องตัดผม ลมโชยบาร์เบอร์ตอนนี้ใครจะตัดผมต้องไปลงใต้บาดาล <laughs> บาดาลบาร์เบอร์ Underwater Barber ตำแหน่งหม่องตัดผม อ้อมไปดูเรือ รามจักรอันนี้เป็น สวนราม อันนี้เป็นเขตสิกขมาศ สวนราม ศาลาลักษ์ศาลาลักษ์อันนี้เกือบจำชื่อไม่ได้ศาลาลักษ์ โอ้โหต้นตาล เกือบจะปีนต้นตาลได้นะเนี่ยถ้าน้ำท่วมอีกหน่อยเนี่ยเอาลูกตาลสบายเลย <laughs> อ๋อแวะไปดูแพสิกขมาศหน่อยเห็นว่าเพาะ ต้นกล้าไว้เยอะ แพนี้นะแพปลา ไปดูหน่อย สิกขมาศผาแก้วขยันมาก เตรียมจะเพาะกล้าปลูกต้นกระหล่ำเห็นว่าปลูกเตรียมไว้800ต้นละ นี่ไงต้นกล้า ยังไม่เห็นงอกสักต้นเลย สงสัยจะเพิ่งปลูก นมัสการครับพันเต พันเตพักอยู่นี่เหรอครับหายโควิดหรือยังครับ ดีขึ้นแล้ว นี่เพาะกล้าไว้เหรอครับ โอ้เตรียมปลูกแล้วสิกขมาศขยันมากเลย อ๋อ วันนี้เขาจะขัดโฮงปัวกันครับเดี๋ยวไปดูหน่อย <laughs> พ่อสาดีวันนี้คนไปเผาอยู่เหมือนกันฮะ เสียละ <laughs> โควิดนี่แหละครับ ครับ อาการไม่ค่อยดีแต่เมื่อวานซืน ครับก็เลยเอาไปโรงพยาบาลตอนเช้า หมอบอกว่าตอนแรกก็บอกว่าอาการดีแล้ว ต่อมาบ่ายๆก็เสียเลยฮะ ครับ ตอนนี้ก็เลยไปเผาที่วัดกุดละงุม วันนี้เราไปเผากันครับ โอ้พันเตไม่ทราบข่าวเลย ครับ <laughs> โอ้นี่เก็บของได้เยอะเหมือนกันแพนี้ พันเตมือมั่นก็ติดโควิด <laughs> ก็เลยได้เอามาพักที่แพปลา แต่ก่อนเป็นหม่องเบิ่งปลา ตอนนี้ก็ไม่ใช้ละ <laughs> กลายเป็นที่เก็บของแทนโอ้ได้ใช้ประโยชน์จริงๆธรรมดาไม่ค่อยมีใครเห็นประโยชน์แต่พอน้ำท่วมแล้วก็โอ้โหเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลย มีสิกขามาเตรียมเพาะกล้าไว้เต็มเลย ต้อนรับเป็นผักฤดูหนาวเอาไว้ปลูกเดี๋ยวพวกตอนงาน ปีใหม่งานตลอดระยะจะได้มีผักให้พวกเรากินกัน <laughs> อ๋อนี่เริ่มงอกแล้วนี่ ต้นกล้าเริ่มงอกละ เราไปสำรวจเรือรามจักรกันหน่อย ตอนนี้จมชั้นสองชั้นพื้นของเรือจมไปละ โอ้โหหม้อแปลงไฟเหลืออีกประมาณสักเมตรหนึ่ง นี่ระดับน้ำลงมาฟุตหนึ่งแล้วนะเนี่ย เกือบจะถึงตัวหม้อแปลงเลยนะเนี่ย ถ้าขึ้นอีกเมตรหนึ่งไม่รอดนะ โอ้นี่ก็รอดมาได้หวุดหวิด เรือรามจักรเป็นไงละ เข้าไปดูใกล้ๆหน่อย โอ้ยอีกสักเมตรหนึ่งท่วมชั้นสองเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ รายการช่างไฟ
นมัสการค่ะ แบบแต้นต่อย
อุ้ยใครโด
ก็เลยแวะมาก็เลยเอายามา
นต่อย อ๋อ เฮ้ยโดดลงน้ำก็เปียก โดนต่อยเหรอ โดนไปกี่ตัว
มันก็หลายตัวแล้วมันต่อยอยู่นั่นเนี่ยผมพยายามดึงแพหลบดึงไม่ไหวรุมๆอยู่นั่นไง
กระโดดลงน้ำเลย ถ้าเป็นต่อนี่น่าจะโดดลงน้ำเลยนะนี่เป็นแตนใช่ไหม
แตนโดดลงน้ำกันเนี่ยเปียก
อ๋อเปียกเลยโดดลงน้ำ โอ้มันรุมต่อยเลยนะเราหนีไปไม่ไหวเลยนะ โอ้อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เข้าไปในหมู่บ้านไม่ไหวนะเนี่ย เดี๋ยวเจอแตนออกไปดีกว่า ตอนนี้ ขัดล้างได้แล้วนะเนี่ย สงสัยมีตัวสัตว์เข้าไปอยู่ในบ้านบ้างแล้วเนี่ย โอ้โหกล้วยเครือนั้นรอดแฮะ รอดอยู่เครือหนึ่ง กล้วยหิน นี่มาอ้อมมาทางเรือรามจักร เดี๋ยวเราแวะไปโฮงปัวดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปดูหัวเรือรามจักรหน่อย หัวเรือรามจักร เท้าท่านแช่น้ำไปหน่อยหนึ่งแล้ว ท่านพระราม <laughs> ท่านพระราม นี่เป็นบ้านของอาธรรมชาติ เดี๋ยวเรา ลอดซุ้มโอ้โหเจอมด ลอดซุ้ม บ้านอาธรรมชาติก็โหไม่ถึงชั้นสองให้บ้านอาธรรมชาติลอดชั้นสอง บ้านที่สูงหน่อยชั้นสองก็จะไม่โดนแต่ส่วนใหญ่ไม่รอด เพราะว่า ไม่ คาดคิดกัน เข็มขัดสั้นกันทั้งเลยคงไม่ถึงชั้นสองแน่นอน ปรากฏว่าเสร็จ ถึงชั้นสองกัน เกือบทุกบ้านเลยนะเนี่ย เอาละโอ้โหนี่ปีนต่าง ชั้นสอง โอ้โหในบ้าน ห้องน้ำไปทั่วเลย เดี๋ยวเราไปลอดซุ้มฉำฉา โอ้ธรรมดาไม่ได้ลอดง่ายๆนะเนี่ย ซุ้มฉำฉาดูที่ว่าเรือมันจะลอดไปไหม น่าจะไหวนะเนี่ย ซุ้มฉำฉา อืส อืสโอ้ลอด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 โอ้ลอดลอดลอด โอ้ ไปดูโฮงปัวดีกว่า โอ้นั่นเฮือนตลาด เฮือนตลาดก็ไม่รอดต้องขนของขึ้นชั้นสองหมด พวกนกบนกอผักกระฉูดสบายเลยนั่นน่ะ ดูสบายเลยนั่นนก <laughs> นกน้ำนี่สบายเลย อ้าวใครอยู่โฮงปัวขัดแล้วเหรอ ขัดโฮงปัวแล้วเหรอ น้ำลงขนาดนั้นแล้วเหรอใครน่ะ อ๋อหนูขิม โอ้ยน้ำมนต์ก็มาช่วย <laughs> น้ำมนต์ อ้าวขัดเอาตัวเองนั่นแหละไปออกรายการ <laughs> นั่นแหละเอาเนี่ยสัมภาษณ์พี่ขิม
ว่าค่ะพี่สิงห์รู้จักไหม
<laughs>
ท่านมาทำอะไรเหรอคะ
อ๋อจะออกไปสำรวจ <laughs> สำรวจ
ผมเห็นทีมสื่อ ไปงานศพกันหมด
อ๋อ ครับเพราะว่าเขาไปงานศพหมดแล้วไม่มีใครมาช่วยตรงนี้มาก
หลายคนไปงานศพหมดแล้วก็เห็นเขาประกาศก็เลยคงไม่มีใครมาที่นี่ก็เลยมาเก็บ
อ้าวดีครับ นาใจสาธุ ขัดได้แล้วเหรอ ขัดพอได้แล้วเนาะ โหถ้าเลยกว่านี้มันจะลำบากไม่มีน้ำแล้วเนาะ ต้องรีบขัด น้องพุทธก็มาเหรอ พลาดไม่ได้น้องพุทธต้องมา <laughs> ไปดูสิ สาธุพุทธ <laughs> เฮ้ยมีกันอยู่4 คนเองอะ ไปงานศพกันหมด เดี๋ยวเราพายไปดู นี่เขากำลังขัดโฮงปัวกันอยู่ ตรงนี้เป็นตำแหน่งของบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ บ้านของสู่แดนธรรม เดี๋ยวเราพายไปดูซิว่าจะพอได้ไหม นี่เรือของอาซีดิน ที่อาศัยอยู่ ไปดูซิสำรวจมันจะเข้าไปได้ขนาดไหน โอ้รอดรอดรอด เดี๋ยวลองดูซิเข้าไปได้ไหม น่าจะพอไหวพอไหว พอไหวพอไหว พับเรือหน่อย ประพัดทำไร
หั่นไอ้เปลือก ไอ้ส้มโอกับไอ้
เก็บส้มโอ
โอ้มีงานทำอยู่เนาะ <laughs> หางานทำ ผู้ใหญ่
เอามาให้ทำ
คนเขาไปงานศพกัน
นิมนต์ไปไหนคะท่าน
อาตมาก็มาสำรวจดูว่าใครเหลืออยู่บ้าง <laughs> มาหาสู่แดนธรรมยังอยู่ไหม อยู่นะ ตรงนี้ไปไม่ได้ไปทางโน้นดีกว่า
นี่ได้ท่าน
มาตรงช่องข้างบ้าน
เนี่ยข้าง
เรือท่าน
หลังคาเลยค่ะท่านมาช่องหลังคา
ไม่ได้เรือมันใหญ่ <laughs> มันเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวไปทางโน้น โอ้ยเรือมันใหญ่ไปหน่อยเข้า อ้อมไปโน่น มันไม่เหมือนช่องทางปกติ โอ้ยนี่เรา พายเรือบนต้นกล้วยนะเนี่ย <laughs> ตำแหน่งนี้เคยมาเดิน กอผักตบมาแล้ว <laughs> โอ้ไปดูไดโนเสาร์หน่อยสิ ยิ้มแฉ่ง ยิ้มไม่หุบเลย มีไอ้ตัวนี้มั้งไดโนเสาร์ตัวอื่นจมหมดเลย <laughs> ตัวนี้รอดอยู่ตัวเดียวอ่ะ เพชรที่ประดับหายไปไหน โอ้ยโดนคนเอาเพชรไปหมดแล้วเนี่ย ไม่รอด เมื่อเช้าโอ้มีเพชรอยู่บ้างเมื่อเช้าเห็นลุงไม่ล่มมา โอ้ยยิ้มแฉ่งเลยเว้ยไปดีกว่า เรือหมอแตงไทยยังออกบริการ ผู้ป่วยอยู่แม้ว่าน้ำจะท่วมเมื่อทำยาอยู่ชั้นสอง เรือเขียวเรือเขียว พวกอันหนึ่งฟ้าอยู่ เดี๋ยวไปหาสุแดนทำหน่อย สุแดน ทำไรอยู่ เย็บผ้า ไม่ไปงานศพวะไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวติดโควิด ไม่ให้ไปเดี๋ยวออกรายการกับพ่อท่านไม่ได้ <laughs> ต้องเก็บเนื้อเก็บตัว
ท่านใส่ กล้องเหรอครับท่าน
ใส่กล้อง <laughs> เอาไปสำรวจพื้นที่
ตอนนี้ยังถ่ายอยู่ไหมครับ
ฮะใส่ดิ <laughs> สำรวจพื้นที่
ถ่ายท่านมั่ง
<laughs> เราไปดูไอ้ห้องครัวเขากำลังขัดล้างอยู่ชั้นสองมันขัดได้ละ
ผมก็ขัดไปได้แค่เท่าที่มีมือจับ
ผู้ใหญ่
ที่มีมือจับไม่ได้ก็ขัดไม่ได้
อ๋อไม่ได้ผู้ใหญ่ติ๊กก็ไปงานศพมั้ง
ไปงานศพท่าน
อ๋อโอ้ตำแหน่งนี้ดีนะเนี่ยมันไปด้วยกันได้ทั่วเลยเนาะสบายสบายดี
โซนนี้แหละเป็นโซนที่ มีครัวเลี้ยง
ใคร
แป้งอาศัยอยู่แถวนี้แหละค่ะ
นี่แหละ
อ๋อนั่นเหรอครัวยายสารศีลป้าพัดบุญ
มาใส่งานตัว ก็อาศัย
มีหน้าล่ะยังอยู่ได้
ผมอยู่ได้มีไฟ ให้ใช้ มีครัวให้กิน
เมื่อเช้าก็พายเรือไปเก็บผักบุ้งกับดอกแคกัน
เราก็ว่าเอ๊ะสู่แดนธรรมว่าจะกินยังไงใครส่งอาหารเขาเพราะว่าถูกกักตัว
ถูกกักตัว
<laughs> อยู่กับแม่สารศีล
ท่านเรือลำนี้ดีนะเนี่ยเรือเป่าใช่ไหมครับ
เป่าเดี๋ยวก็เก็บได้
ครับ เก็บพับได้ด้วย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าจะ ล่มเลยนะ
ไม่กลัวล่มก็จมเหมือนกัน <laughs> เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรใครทำอะไรอยู่ข้าง
เรา ข้างในเขา
เขาขัดล้างเหรอ
ก็ตระกูลบ้านเมืองการ คนนี้แม่น้อง
มาไปสำรวจดูหน่อย
ท่านสำรวจเฉยๆนะครับ
สำรวจดูเฉยๆ
ว่า ทำไมเขาทำอะไร
ไม่มีภารกิจอะไร ภารกิจสำรวจ โอ้สำรวจดูเฮือนตลาดสิ เป่ายาง เสียงเจ้ากล้วยนี่นา <laughs> สาธุอ้าวเจ้ากล้วยเปล่า เฮ้ย ทำไรอยู่ โอ้โหไม่รอดเลยชั้นหนึ่งที่เป็นโรงงาน ไม่รอดเลยนะชั้นหนึ่งอะเนาะ อ้าวป้าแมวทำอะไร ขัดโฮงปัว เห็นเจ้าเข็มเจ้าน้ำมนต์เจ้าพุทธไปขัดอยู่ เราไปโฮงปัวอีกรอบแล้วกันเนาะแล้วก็ไปทางโน้น โอ้เอา ไปรอดไปรอดไปรอด ไปรอดซุ่มช้ำช้าหน่อย ชัดดีมากเก็บอะไร ดันกอผักตบ อ๋อแตนมันอยู่ในกอโอ้ กิ่งไม้ เดี๋ยวป้าแมวมาช่วย ป้าใจนะใจ ป้าแมวกับน้องกล้วยกำลังมา เราลัดออกไป ในหมู่บ้านดูสิสำรวจในหมู่บ้าน คุ้มกลาง โอ้โห บ้าน VIP โฮงปัวเรา <laughs> สนุกเลยขัดล้างกัน อันนี้บ้าน VIP ไม่ถึงชั้นสองชั้นสองยังรอดอยู่นะเนี่ย ใครอยู่ชั้นสองยังรอดบ้าน VIP ตรงนี้ บ้านของอามดถึงดินกับ พ่อฉลวยพิคเนตไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ห้องน้ำนี่ชั้นสองนั่นที่เห็นนะไม่ใช่ชั้นหนึ่ง <laughs> อ้าวแถวนี้จะไปได้ไหมเนี่ยสายไฟไปได้อยู่ บ้านคุณรัฐเขตไม่เหลือ บ้านคุณปะตรงเตือน แผ่นดาวอัมพุธ <laughs> ไม่รอดจมบาดาล หมดชั้นหนึ่งชั้นสองเหลือแต่หลังคา <laughs> ตอนนี้บ้านย่าป้อม เคยเป็นห้องเรียนตอนนี้ห้องเรียนเป็นห้องเรียนใต้น้ำไปแล้ว บ้านอาหินไทย สีฟ้าโอ้โหตอนนี้ <laughs> สีฟ้าอมช็อกละ <laughs> อ้าว เราอ้อมทางนี้ดีกว่าเนาะ อ้อมดูเจ้าหงดูสิ
จึงเก็บดอกหญ้ามาฝากซึ่ง ค่ามากกว่าฤทธิ์ความคิดถึง แม้เข้าใจ
เตไปไหนครับ
เพียงน้อย
ขนขยะเหรอครับ ภาคบ่ายพันเตฟ้าไทยรับผิดชอบ เอาขยะไปทิ้งถ้าไม่เอาขยะไปทิ้งกองเคอะเต็มไปหมดเลยนะพันเตเสียสละ ขยะไปทิ้ง เราอ้อมบุ่งไปทางโน้นดูสิ อ้อมบุ่งไป ถึงหน้าพระพุทโธแล้วกันเนาะ อ้าว พาเลทลอยฟ่องเลย อุ้ยเกือบไม่รอด เกือบชน โอ้ตรงนี้เป็นบุ่งนะเนี่ย ตอนนี้ปลาในบุ่งคงออกไปหมดละ <laughs> ว่ายน้ำหนีไปหมด กว่าจะรู้ตัวก็ถูกชาวประมงจับไปหมดนะ <laughs> กลับมายากละนะใครจะออกไป จากวง โลกุตระออกไปจากได้สายสิญจน์ ระวังเหมือนปลา ถูกบ่วงโลกีเป็นนายพรานเอาเหยื่อล่อ <laughs> จับไปหมด ความสุขคือเหยื่อล่อแห่งความทุกข์เขาว่างั้น <laughs> พ่อครูสอนไว้ ลงครัวเรา บึดจำบึดจำบึดจำบึด เรากลับเข้าไป ใต้เฮือน หยังกินดีกว่า โอ้โหเป็นช่องทางพิเศษนะเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆปกติ <laughs> ตรงนี้จะเป็นบุ่ง เข้าไปไม่ได้วันนี้พิเศษเข้าไปได้ พ่อใหญ่อำไปไหน อ้าวอาแดนดินเหรอ เอาอาหารเหรอ งานอะไรงานศพ ฮะ เอาเก็บภาชนะล้างภาชนะเสร็จละ จะกลับใครอยู่ข้างบนน่ะ อานางอ๋อ เอากลับเข้าไปใต้เฮือนศูนย์ศูนย์ใหม่ เดี๋ยวเราจะไปวนหน้าพระพุทโธอีกสักรอบนึง แล้วก็ คงจะ ออกก่อนรอบนี้การสำรวจพื้นที่ น้ำท่วม <laughs> ใต้เฮือนศูนย์ โรงครัว เฮือนหยางกิน เฮือนสวยมด ไปถึงเรือรามจักร แล้วเราก็ไปดูเฮือนตลาดแล้วก็ไปหงปัว ใต้เฮือนศูนย์ ตำแหน่งนี้เราก็นั่งฟังธรรมพ่อครูกัน แทบทุกเย็น <laughs> ตอนนี้ก็ให้ปลามาใส่ไปก่อน
สละขยัน มีมากก็เอื้ออวย
มาทักทายยีราฟหน่อย โอ้ยีราฟรอด ไม่จมไดโนเสาร์ก็ไม่จม อาศัยว่าคอยาวอ่ะนะรอด <laughs> ไดโนเสาร์ก็ไม่จมเดี๋ยวเปียหมองเข้ามาปั้นต่อแต่เต่าตรงนี้มีเต่าตัวหนึ่งจมไปแล้ว ไดโนเสาร์ อ้าว โอ้ไดโนเสาร์ไม่จม นกกระจอกเทศก็ไม่จม นกกระยางไอ้นกกระเรียน ไม่จม วันนี้เราคง มาได้น่าจะ อีกวันสองวันคงพายมาตรงนี้ไม่ได้ละ เพราะว่านี่มันก็เกือบจะถึงพื้นข้างล่างแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองดูสิโอ้อีกประมาณฟุต เดียวก็หมดแล้วเนี่ย ฟุตเดียวก็น่าจะ หมดละ ช้างน้อย ยังอยู่รอดชูงวง ไม่จมหมด <laughs> รถแบ็คโฮของเรา เป็นที่วัดระดับน้ำไปเลย อันนี้น่าจะรอดอยู่เพราะว่ามันเตถักบุญถอดเอา อุดช่องไอเสียไม่ให้น้ำเข้าเครื่องละ ก็ถอดแบตเตอรี่ออก ถึงจะกลับมาใช้ได้อีก โอ้นี่เกือบจะถึงพื้นแล้วนะ ลองอย่างดูสิ โอ้อีกประมาณเมตรหนึ่ง ถึงพื้นละ โอ้อันนี้ลึกหน่อย อ้าว กอผักบุ้งใจกว้างใจกว้าง <laughs> กับใจดี กวางใจกว้างกับใจดีสไลเดอร์เรา ปีใหม่จะทันไหมเนี่ย <laughs> ปีใหม่ เอาละวันนี้สำรวจ ประมาณเฟสกลางเนาะ เดี๋ยววันอื่นค่อยไปสำรวจที่ หมู่บ้านเฟส1เฟส2แต่เฟส2มันไกลมากเลย
สละขยัน